อ่ะคุณดูเคสนี้เป็นตัวอย่างครูดาค้างไว้เนี่ยมันจะมืดก่อนหรือเปล่า เคสนี้ FC ครูดานะคะ สามีเขาอะโดนรถชนนะคะ สามีเขาขับมอเตอร์ไซค์ แล้วมันมีรถกระบะตู้ทึบขับมา สามีเขาขับมอเตอร์ไซค์กระบะตู้ทึบมายังไงก็ไม่รู้แหละ เป็นต้นเหตุไปชนรถคันสีดำรถเก๋งคันสีดำคันหนึ่ง แล้วรถมอเตอร์ไซค์อ่ะอยู่ติดกับ barrier มอเตอร์ไซค์อยู่กับ barrier นี่นะรถตู้ทึบอ่ะหักหัวหรืออะไรยังไงคุณจำเหตุการณ์ไม่ได้แล้วนะ แต่สะบัดแล้วก็ไปชนเอากับรถเก๋งสีดำแล้วรถเก๋งสีดำก็เสียหลักฟุบฉลับมาชนมอเตอร์ไซค์แล้วมอเตอร์ไซค์ของสามี FC ครูดาอัดเข้ากับ barrier จังๆ ตุย แล้วตำรวจพิสูจน์หลักฐานชี้ชี้ชี้นู่นนี่นั่นเขาก็ชี้ออกมาแล้วค่ะว่า ตู้ทึบ เห็นไหมคะครูดาบอกแล้วว่า เวลาเขาพิสูจน์หลักฐาน เวลาเขาจะชี้อ่ะเขาจะชี้ว่าใครคือต้นเหตุ ใครคือต้นเหตุของอุบัติเหตุครั้งนี้รถตู้ทึบรถกระบะตู้ทึบคันนั้น เป็นต้นเหตุเพราะคุณอ่ะปั้งไปชนรถคันดำรถเก๋งคันดำรถเก๋งคันดำเสียหลักป้าบอัดมอเตอร์ไซคันนี้เข้ากับ barrier ข้างทางจนมีผู้ เสียชีวิต เมื่อตำรวจชี้ออกมาปั๊บฝั่งประกันของรถตู้ทึบเนี่ย นะคะเขามีทั้งพรบเขามีประกันภาคสมัครใจเขาจ่ายสินไหมทันทีโดยไม่ต้องรอ step ขึ้นศาลเห็นไหมคะเพราะมีคนตุยเนี่ยมันต้องขึ้นศาลอยู่แล้วยังไงมันก็ต้องขึ้นศาลแต่กฎหมายเขาบังคับ กฎหมายกำหนดเลย เมื่อรู้ชี้ชัดว่าใครถูกใครผิดปั๊บเมื่อเกิดเหตุอย่างมีผู้ตุยขึ้นมาเนี่ยประกันทั้งสองประกันไม่ว่าจะเป็นพรบหรือประกันภาคสมัครใจต้องจ่ายทันทีโดยไม่รีรอ เมื่อเขามีหลักฐานชัดเจน ปรากฏว่าก็จ่ายให้มากับทางฝั่งของญาตินะคะ FC ของครูดาที่สามีเขาเสียชีวิตเนาะ แล้วลูกสาวเขาเป็นคนดำเนินเรื่องอะไรทั้งหมด ปรากฏว่าพอตอนหลัง FC ครูดาค่ะ ก็บอกว่า มันก็ไม่แฟร์อะรถยนต์คันดำก็ผิดอะพอเขาไปดูกล้องวงจรปิดรถชนยนต์คันดำเป็นคนที่อัดสามีฉันเข้ากับ barrier ก็จะฟ้อง จะจ้างทนายฟ้องด้วยนะคะ ก็จะฟ้องรถยนต์คันดำทีนี้เมื่อฟ้องรถยนต์คันดำก็ต้องฟ้องแยกแพ่ง มันจะไปควบกับคดีอาญาที่แบบมันจะต้องขึ้นเป็น step อยู่แล้วถูกไหม จะไม่ไป ฟ้องร้องคู่กันอ่ะ เขาจะแยกมาฟ้องแพ่ง ก็ถามครูดาว่า เนี่ยครูดาจะฟ้องอ่ะรถคันดำก็ผิดครูดาถามว่าตำรวจชี้ว่าอย่างไรตำรวจชี้ก็คือชี้ว่ารถตู้ทึบผิด แล้วรถตู้ทึบเขาก็จ่ายมาแล้วถูกไหมเบื้องต้นนะ เบื้องต้นอ่ะคือ1 ล้านก็คือพรบจ่ายประกันภาคสมัครใจจ่าย แล้วครูดาถามเขาไปว่า แล้วทำไมถ้าจะฟ้องอ่ะคุณก็ต้องฟ้องตู้ทึบสิ คุณต้องฟ้องเรียก แล้วการที่จะไปฟ้องเราต้องมาตั้งหลักดูฐานานุรูปของสามีเรานะคะ แล้วครูดาก็ถามว่าแล้วทำไมเขาบอกว่าเขาจะฟ้องด้วยค่ะ ครั้งเนี้ยเขาจะฟ้องก็คือเขาจะเรียกจากตู้ทึบ แล้วเขาจะเรียกจากรถเก๋งคันดำด้วย เขาจะฟ้องคันดำ คันดำทำไมไม่มีมาดูดำดูดี ไม่มาเยียวยาไม่มาอะไรใด ๆ เลย ทำไมเขาไม่ดำเนินการอะไรเลย ครูดาถามว่าตั้งสติก่อน เมื่อตำรวจชี้ออกมาแล้วว่าต้นสายปลายเหตุ คนที่ผิดคือรถกระบะตู้ทึบอ่ะนึกตามหลักนึกตามนะ นึกตามนะ แล้วรถเก๋งคันนั้นน่ะเขาก็ถือว่าเป็นผู้ประสบภัยคนนึง ใช่ค่ะตามภาพในกล้องอะไรเนี่ยเห็นคือรถเขาบอกว่าเขาจำภาพนี้เขารู้สึกเขาโกรธแค้นเขาโกรธแค้นรถคันดำด้วยแล้วครูดาก็แกล้งถาม ครูดาก็บอกว่าอ่ะโอเคอ่ะสมมุติขึ้นศาลถ้าครูดาถามคุณนะทำไมถึงคิดว่ารถคันดำผิด ก็เขาไม่เบรกอะค่ะเขาไม่เบรกครูดาถามว่า เขาไม่เบรกคือยังไงคะอันนี้เราพูดกันเฉยๆนะเหมือนเราพูดกันแบบถ้าสมมุตินะถ้าเขาถามเขาซักคุณอะตอนขึ้นไปชั้นศาลอะว่าทำไมถึงจะฟ้องกับรถคันดำอย่างเงี้ย แล้วเคสเนี้ยคุยเป็นชั่วโมงกว่าที่จะเข้าใจกัน ตอนแรกก็แบบแล้วทำไมจะฟ้องคุณดาภาพมันติดตาเขาอัดสามีพี่อะเขาอันนั้นเลย barrier มันติดตาโกรธเขาแล้วเขาก็ไม่แบบมาดูดำดูดีมาเยียวยาอะไรครูดาถามว่าเหตุการณ์เนี้ยตำรวจก็ชี้ออกมาแล้วถูกไหมว่ารถกระบะตู้ทึบเนี่ยเป็นฝ่ายผิด แล้วรถคันดำเนี่ยเขาก็เป็นผู้ประสบภัยเหมือนกันเขาขับของเขามาดีๆอีรถคันนี้มาชนเขาแล้วเขาก็ไปอัดปุ๊บใช่ค่ะเขาเป็นคนอัดสามีเราเข้า barrier ตรงนั้นจนตุยแต่เขาไม่ใช่ต้นเหตุ แต่เขาก็เป็นคนขับที่อัดเถียงอยู่สักพักหนึ่งครูดาถามว่าแล้วเหตุไหนที่จะบอกว่าเขาผิดคะ เหตุไหนที่เราจะมาใช้ความรู้สึกของเราว่าก็เขาอะรู้สึกว่าเขาอะแล้วทำไมเขาไม่เบรกคะครูดาถามว่าในจังหวะอุบัติเหตุสมมุติเราเป็นเขา เพื่อนขับรถมาชนรถเราปึ้งเราจะมีสติสัมปชัญญะอุ๊ยเอาประคองอุ๊ยอย่าไปชนนะอุ๊ยอย่าหักหัวเขานี้คุณทำได้ไหม ก็ถ้าเป็นพี่พี่ว่าพี่ก็แตะเบรก <laughs> มันขึ้นสู่ชั้นศาลใช้คำนี้ไม่ได้ค่ะ ครูดาก็ถามว่า พี่นึกถึงใจเขาใจเรานะ ถ้าเป็นครูดาครูดาก็บอกให้ไม่ได้ค่ะว่า ว่าฉันจะแตะเบรกหรือฉันจะไปอะไรเพราะจังหวะนั้นน่ะคนอื่นมาชนนะแล้วชนแรงด้วยนะ พี่จะไปใช้ยึดคำพี่ว่าถ้าเป็นพี่นะพี่จะแตะเบรกพี่จะไม่ไปชนให้สามีพี่เสียชีวิตพี่ไม่งั้นเขาจะเรียกว่าอุบัติเหตุเหรอ ถ้าคนมันมีสติหรือมันประคองรถได้ทุกคนแบบหูฉับไวคงไม่เกิดการชนกันตุยกันเกิดขึ้นหรอกค่ะ เขาก็แบบ แต่เขาก็ต้องมีส่วนรับผิดชอบไหม ครูดาก็ถามว่าอ่ะรถชนกัน3 คัน <laughs> รถกระบะหายไปคันหนึ่งอ่ะรถอีกคันรถชนกัน3 คัน เวลาที่เขาจะเรียกเก็บสมมุติเวลาเขาจะเรียกร้องกันนะ ชนกันตุย3 คันลูกขโมยรถไปเล่นละปุ๊บ ชนกัน รถคันเขียวเนี่ยชนปุ๊บรถคันนี้ประคองรถไม่ทันเบรกก็ไม่ทันเอาไปชนตึ๊กไอ้รถคันนี้อาจจะไปชนข้างหน้าก่อนปึ๊ก ถามว่า ถ้ารถเนี่ยมีประกันทั้งหมดเลยอ่ะประกันซ่อมรถให้เขาก่อนให้ลูกค้าเขาก่อนรถคันนี้มีประกันของเขาก็ซ่อมรถให้เขาก่อนนะคะและสุดท้ายแล้วอ่ะเขาจะไปเรียกเก็บจากใครคะ ตอบครูดาได้ไหม ประกันรถคันนี้จะมาเรียกเก็บจากไอ้รถคันนี้เหรอ แล้วรถคันนี้ก็ไปเรียกเก็บจาก รถคันยาดมเหรอ ใช่ค่ะคุณอ้วนถูกต้องเพราะฉะนั้นเขาดูว่าใคร เป็นผู้ประมาททำให้เกิดเหตุการณ์ครั้งนี้ เขาไปเรียกเอาอีกคนต้นเหตุนี่แหละ เขาจะเรียกเอาอีกคนต้นเหตุคนเนี้ย ต้องรับผิดชอบทั้งหมด รถทุกคันเมื่อเขาซ่อมเสร็จเขาจะมาเรียกแต่อีรถคันสุดท้ายเนี่ยทั้งหมดเพราะคนคันเนี้ยคือต้นเหตุพี่ รถคันนี้ไม่ได้มาโกรธรถคันนี้ว่าเธอชนฉันเธอชนฉันยังไงเธอต้องรับผิดชอบฉัน เขาไม่มาโกรธรถคันนี้ ถูกไหมคะเหตุเกิดเนี่ยเพราะทุกคนเป็นผู้ประสบภัยหมดเลยจากเหตุการณ์ของความประมาทของคนนี้คนเดียวเขาจะไปเรียกเก็บจากคนนี้ เหตุการณ์ของพี่เช่นกันคล้ายๆกันเลยพี่รถคันดำอ่ะเขาก็ไม่ได้มีความสุขหรอกเขาไม่ได้อยากให้เกิดเหตุการณ์นั้น พี่จะไปฟ้องเขาด้วยแค่เหตุผลเดียวที่พี่คิดว่าทำไมเขาไม่เบรก พี่อุบัติเหตุนะ <laughs> ชนตูมขึ้นมา เขาไม่ <laughs> ทำไมเขาถึงเหยียบคันเร่งคุณเห็นไหมต่อให้ไม่ชนบางคนก็เคยเห็นไหมไปเหยียบเอาคันเร่งไปเหยียบเอาอะไรแบบว่า ประคองสติไม่ได้เห็นไหมมันคืออุบัติเหตุ เราจะใช้ความคิดของเราว่าเกิดเหตุรถชนควรจะ <laughs> โอเคไหมก็อธิบายเขากว่าเขาจะลงเพราะเขาไปโกรธรถคันดำเขาบอกเขาจะฟ้องรถคันดำแล้วครูดาบอกโอ้ถ้าเราฟ้องแบบนี้แล้วเรามีหลักฐานอะไรไปอันนั้นเขาก็คือผู้ประสบเหตุคนนึงนะเขาถือเป็นผู้ประสบภัยนะ เขาซวยด้วยซ้ำหนึ่งเขาซวยด้วยอะไรรถเขาพังเขาเสียเวลาเขาต้องมาโรงพักเขาต้องขึ้นศาล ใช่ไหมเขาเป็นผู้ประมาทไหมไม่ เขาคือคนกลางที่อีรถคันนั้นมาชนเขาป้าบแล้วเขาก็กระเด็นไปป้าบไปชนคนอื่นเสีย เขาก็เลยบอกอ๋อถ้าทนายอธิบายเขาแบบนี้เขาก็ลงตั้งแต่แรกครูดาบอกบางครั้งอะเราต้องรู้เหตุของมันนะ ตามหลักเกณฑ์เวลาศาลเขาตัดสินเขาไม่ได้ตัดสินว่าใครได้รับผลกระทบมากน้อยแต่เขาตัดสินว่าใครอีกคนไหนที่มันเป็นคน เป็นต้นเหตุอะ